ว้า สวัสดีครับ วันนี้ธัมโมจะมาเล่น game ตัดไม้นะครับ นี่ครับมันอยู่ตรงนี้ครับ กดเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย เก็บเงินครับ เงิน ลาวา ทั้งสองฝั่ง โอ้ย ไม่โดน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  ไม่โดนครับ งั้นเรายังรอดอยู่ดี เงินโม่ ครับไปเลยเก็บเงิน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 นั่นกุญแจกุญแจ อะไรตัวอะไรนะครับผม ตัวหมู หมูดิ ดูรูปอย่างกับหมูเลยครับ โอเค ไป อยู่ Enderman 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 อู้ เดี๋ยวเก็บ โอ้โห ด่านนี้มีแต่เงินครับผม ด่านนี้มีแต่เงินครับท่านผู้ชม เงินเยอะจังเลยครับผม กุบ กุบ กุบกุบ กุบกุบ Enderman ตัวใหญ่ขึ้น เฮ้ ไปกันต่อครับท่านผู้ชม มาเลเวล13แล้วนะครับ จ้า เบะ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  เพื่อนเพื่อนพ่อเอไปไหนอะ เพื่อนเพื่อนรู้จักพ่อเอกันไหม เพื่อนเพื่อนไม่รู้จักหรอ พ่อเอพ่อผมอะ รู้จักไหม โอ้ โอ้ ว้า เพื่อนๆดูข้างหน้าสิครับ อะไรรอผมอยู่ข้างหน้านะลูกกลมๆ ตายอีกแล้ว ตายที่เดิมเลยครับเพื่อนๆ game ที่โมเล่นตายแล้วตายอีกตายอีกตายแล้ว
โมอย่าเล่นเนี่ย โมเล่นไปเลยลูก เสร็จแล้วบอกก่อน
ตายแล้วตายอีกตายอีกตายแล้ว จบแล้ว เล่นตายตลอดเลย